นะฮะเสียบอยครับ All New Triton หน้ายักษ์ครับ FC มาจากเพชรบูรณ์นะฮะ FC มาจากเพชรบูรณ์นะครับ ก็มีโอกาสก็แวะมาหาครับที่สนามช่างแบงค์ฮะจัดให้ครับ remap Power X Stage 2060%สำหรับตัว New Triton หรือนะฮะตัวนี้นะฮะก็มันสามารถที่จะ ปลดล็อกเรื่อง แอร์ได้ด้วยนะฮะปกติของเดิมเนี่ยเปิดแอร์เนี่ยเปิดพัดลมเปิดแอร์เนี่ยนะครับรอบมันจะสวิงไปที่เกือบเกือบพันรอบนะครับตอนนี้ผมปลดให้ใหม่หมดเลยนะครับพอเปิดแอร์เนี่ยรอบเท่าเดิมเดินปกติเลยเดี๋ยวทำให้ดูนะตอนนี้ปิดแอร์อยู่นะเป็นเบอร์0นะนี่ฮะรอบเดินเบา อยู่ประมาณนี้นี่นะครับนี่ประมาณนี้นะฮะประมาณครึ่งหนึ่งอ่ะเปิดแอร์ครับ นะฮะขึ้นมาแค่ประมาณทัก700รอบนะครับเดี๋ยวทำให้ดูใหม่เอาปิดแอร์ เจ้าของรถจะรู้ดีฮะเวลาเปิดแอร์มันจะสวิงไปเกือบเกือบพันรอบนะครับเปิดแอร์ นะฮะ นี่ครับ รอบจะกระดิกน้อยนะครับรอบจะกระดิกน้อยแล้วก็ประหยัดน้ำมันนะครับเพราะว่าไม่ได้ใช้รอบสูงอะเวลาเปิดแอร์นะครับสวัสดีครับเสี่ยบอย
ครับสวัสดีครับ
มันไหม
มันครับ
ตัดดังนะ
ครับ
สับระเบิดคนนี้บอกว่าพี่ นัดกัน2วันครับพี่เมื่อไหร่จะมาสักทีนะจัดให้ครับวันนี้ผมงานก็เยอะเหลือเกินนะฮะในจูนควันอยู่ 60% ฟังเสียงเบิ้ลตัดครับบอยเบิ้ล โอ้โหปืน เบิ้ลเป็นปืนกลรัว M16 เลยนะครับท่อไปได้สีสุดนะฮะเดี๋ยวลองวิ่งสนามช่างแบงค์ครับเบรกมือลง ใส่เกียร์หนึ่งพร้อมแล้วไป นี่นะครับ FC ครับมาไกลจากเพชรบูรณ์ครับ ขอบคุณครับเสี่ยบอยนะฮะมากับ แฟนสาวนะครับ จบสวยเลยนะฮะก็คันเร่งตึงไวนะฮะปิดไฟโชว์ EGR ด้วยสำหรับ All New Triton ตัวนี้นะครับควันสวยๆชอบแบบไหนก็มาได้นะครับรถเดิมๆเนี่ยอืดฮะตัวนี้ฮะน้ำหนักเยอะแล้วก็อืดนะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่ครับช่างแบงค์34จัดให้ครับ remap Power X สไตล์ช่างแบงค์ครับจบสวยๆครับ